สามารถเช็คได้ใช่ไหมครับว่า
อีกได้
อืม อ๋อเช็คที่ยอนะว่ากุ้งเนี่ยจะกินอาหารได้มากน้อยเนี่ยเช็คที่ยอได้
ยอพอกุ้งหมดคืออาหารหมดอาหารหมดเราก็เพิ่มอาหารขึ้น
อ๋อถ้าเกิดอาหารในยอหมด
หมดแล้วก็เพิ่มเพิ่ม
แสดงว่ากุ้งเนี่ยกินได้ดี
กุ้งกินดี
แล้วปกติอบตเราจะสมมติว่าปกติที่เราเอาอาหารให้กุ้งเนี่ยนะ เราจะเช็คว่ากุ้งกินอาหารดีไม่ดีเนี่ยนะเราให้วันนี้เนี่ยกุ้งอาหารในยอจะหมดตอนไหนโดยทั่วๆไป
ถ้าถ้ากุ้งกินดีเนี่ยตอนเช้าประมาณสักเจ็ดโมง
มาดู
ยกยอก็รู้
ยกยออาหารหมด
อาหารหมด
แสดงว่าถือว่ากุ้งกินดี
กุ้งกินดี
แล้วเคยมีไหมว่ามายกยอเจ็ดโมงแล้วเนี่ยอาหารยังมีอยู่
มี
แสดงว่ากุ้งไม่ค่อยกิน
กุ้งไม่เคยกิน
อ่าแล้วทีนี้ถ้าเกิดตรงนั้นมันเกิดปัญหาจากตรงไหน
มันเราก็ไม่รู้มันเกิดเป็น
เท่าที่ดูอะครับที่มันที่เขาไม่กินอาหารก็ให้ที่เราให้ไง
มันเราก็ไม่รู้สาเหตุมันอะไร
แล้วทีนี้เราจะแก้ยังไงถ้าเกิดว่าเรา
ก็ก็หยุดอาหาร
ลองลองโยนอาหารใหม่
หยุดอาหารเลยไม่กินหยุดเลย
อ๋อหยุดก่อน อ๋อจนกว่าอาหารในยอจะหมด
อาหารในยอมหมดถ้าไม่นั้นเราไม่มั่นใจเราก็เช็คเราก็ช้อนตามพื้นบ่อดูเลย
อ๋อ ว่าว่าตัวกุ้ง
ว่าว่าอาหารนี่อยู่เปล่าถ้าอาหารไม่อยู่ปุ๊บหว่านได้เลยในยอเราไม่ต้องไม่ไม่ถูก
อ๋อเช็คก้นบ่อ
ไม่ใช่คนบอก
อ๋อครับ
มันมีหลายวิธี
ครับอะไรที่อบต ให้อาหารกุ้งเนี่ยโดยผสมโสมแดงเนี่ยนะ ให้มากี่ครั้งนะสองนี่คือครั้งที่สามแล้วเท่าที่มายกยอตอนเช้าดูนะอาหารหมดไหม
หมด
เอ้าก็แสดงว่าโอ้กินดี
กินดี
เออดูว่ากินดีเออ
ใช่ไหม เออ
ผมผมให้มาสามเที่ยวก็ยกยอมมาสามเที่ยวแล้ว
รอโอ้โหเดี๋ยวลองลองลุ้นดูนะว่า
โอเควันนี้ได้เห็นตัวกุ้งด้วยใช่ไหม
ดูเอาวันนี้เนี่ยจะกุ้งด้วยตอนนี้แช่ลงไปแล้ว อีกอีกสักพักนึงใช่ไหมเดี๋ยวกุ้งจะเข้ามาในยอนะจะมากินอาหารในยออืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหว่านหางเลยก็ได้หว่านหางเพราะเรามายกก็น่าจะมี
ใช่ไหมมันก็เดี๋ยวครับโดยใช้เครื่องพ่นแต่บางพื้นที่เนี่ยใช้มือหว่านนะครับอบตใช้เทคโนโลยีคานผ่อนแรงนะใช้เครื่องพ่นด้วย ทั้งหมดไอ้กิโลครับหน้าอบต
ยี่สิบกว่าขาดเหลืออีกยังเหลืออีกไม่หมดต้องต้องหว่านที่ก่อนถังนี้อยู่ได้ประมาณยี่สิบสี่โล
ยี่สิบสี่โล
ยี่สิบสี่โล
ยี่สิบสี่โลครับเดี๋ยวดูอบตนะขั้นตอนการให้อาหารกุ้งโดยผสมโสมแดงด้วย
เอาเอาวะ
นะครับเราจะให้อาหารกุ้ง ผมจะเดินรอบบ่อแปดไร่ นะตอนนี้ยกยอขึ้นมาแล้ว โอ้โหดูดูเลยว่าอาหารเป็นไงบ้าง อันนี้เพิ่งใส่ไปไม่กี่นาทีนะ โอ้นี่กุ้ง
นี่ตัว
สามมีสามตัวกุลาดำสอง ครับกุลา
มีมีมีแต่กุ้งกำกามนั่นเลย
อืม
อันนี้กำกาม
อันนี้อันนี้ก้ามกรามแบบตัวใหญ่เนี่ย
กำกาม กำกาม
อันนี้กุ้งขาว
ไม่ใช่กุ้งกำกามทั้งหมดเลย
อ๋อ อืม
ขาวตัวมันจะเร็วมันจะเล็กมันจะ
อืม
อ๋อ
ยาว
อันนี้ก้ามกรามทั้งหมดเลย
มีกำกามทั้งหมดเลย
อันนี้คืออายุที่ลงบ่อเท่ากันเดือนหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยเลย
อ๋ออย่างนี้ดูรู้ออกดูออกไหมว่าตัวผู้ตัวเมียตัวไหน
ทำไม
เนี่ยตัวเมีย
อ๋อตัวเมียดูจากตรงไหนครับอบตครับดูจาก
ดูหัวมัน
อันนี้ตัวเมีย
ดูหัว อ๋อตัวเมียหัวนี่เป็นสีเหลือง
ด้วยด้วยด้วย
หัวจะเหลือง
อ๋อ
เนี่ย
ตัวเมียหัวจะเหลืองตัวผู้หัวจะดำอันนี้ก้ามกรามมานะ
อืม
กำกาม
อ๋อที่บอกว่าสิบตัวกิโลเนี่ยก็คือตัวผู้
ตัวผู้
ถ้ายี่สิบตัวกิโลคือตัวเมียตัวโน้น
อืม
ใช่
อ๋อดูตรงนี้ถือว่าดีแล้วนะ
อืม
อืม
ตัวเขาใสมากเลยนะ
อืม
นี่กุ้งกุ้งตัวละบาทนะเนี่ย
อืม
ซื้อมาตัวละบาท
ตอนที่ลงบ่อนะตัวละบาทโอ้โห นี่นี่บ่อแปดไร่เนี่ยอบตปล่อยไปกี่ตัว ก้ามกราม
ไป ร้อยร้อยโลก็สองหมื่นสองหมื่นสาม สองหมื่นสองหมื่นแปด
สองหมื่นแปด
สองหมื่น
แปดพันตัว
แปดพันตัว
สองหมื่นแปดพันตัวกุ้งก้ามกราม
กุ้งกำกาม
กุ้งขาวกุ้งขาวสองแสน
ครับตัว กุ้งขาวสองแสน
สองแสนตัว
กุ้งก้ามสองแสนตัว
แสนตัว
โอ้โห
กุ้งก้ามกรามสองหมื่นกว่า ครับ อันนี้ให้อาหารลองดูครับว่ากุ้งจะกินอาหารที่ผสมโสมแดงเป็นยังไงบ้าง
เหมือนลูกอ่อนเหมือนกันนะ
อืม